อัปเดตน้องๆนะคะ คอกแม่แป้งร่ำนะคะ น้องคลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ คลอดมาทั้งหมดก็ หก ตัวนะคะ จะมีตัวเมียหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวผู้ห้าค่ะ ตัวผู้เยอะเลยนะคะ ออกมาตัวอ้วนกลมเลย น้องๆแข็งแรงดีนะคะ ตัวเท่าๆกันเลยนะคะ ทั้งหกตัวเนาะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ เบบีเลย ตัวแดงๆนะคะ นี่เพิ่งคลอดเสร็จเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ อ้วนบึกเลยตัวนี้ เท่าๆกันหมดอะค่ะ ตัวที่สองก็เป็นตัวผู้เหมือนกันนะคะ กินนมแม่เก่งมาก ตัวที่สามก็น้องเป็นตัวผู้ค่ะ อ่า ตัวที่สี่นะคะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ นี่ แม่เขาดูดีมากเลย ตัวที่ห้าน้องเป็นตัวเมียนะคะ หนึ่งเดียว น้องตัวเมียหนึ่งเดียวนะคะ อ่า ตัวที่หกก็น้องตัวผู้นะคะ ก็แข็งแรงกันดีทั้งหกตัวนะคะ น้องแม่เขาก็เลี้ยงดีนะคะเนาะ ทำความสะอาดลูกดีมากนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ดูพัฒนาการของน้องกันเนาะ อ่ะ แม่เขาทำความสะอาด โอเคค่ะ ไงจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ นี่แม่เขานะคะแป้ง อ่า เนี่ยค่ะ อ่า ห่วงลูกเนาะ โอเคค่ะ